กันที่จังหวัดลำพูนนะคะไปดูเรื่องของการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ค่ะโดยหลายภาคส่วนในพื้นที่จังหวัดลำพูนนะคะได้ร่วมกันหาแนวทางในการปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์รวมถึงทบทวนแผนปฏิบัติการในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ นายชาตรีกิติธนดิตปลัดจังหวัดลำพูนประชุมคณะอนุกรรมการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์เพื่อหาแนวทางปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์รวมถึงทบทวนแผนปฏิบัติการในช่วงปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาค่ะนอกจากนี้ยังได้สรุปผลการดำเนินงานของหน่วยงานในคณะอนุกรรมการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อการคัดแยกผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์และผู้เสียหายจากการบังคับใช้แรงงานหรือบริการตามพระบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติมณเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรณีทีมสหวิชาชีพลงความเห็นว่าเป็นคดีค้ามนุษย์ค่ะทั้งนี้ยังได้ร่วมกันพิจารณาให้ความเห็นชอบแผนปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมถึงพิจารณากลั่นกรองให้ความเห็นชอบโครงการที่เสนอขอรับเงินจากกองทุนป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์อีกจำนวนหนึ่งโครงการค่ะ